ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตัวมู่เฉินก็ยืนอยู่บนเสาปีศาจที่ยิ่งใหญ่ พร้อมกับรัศมีความน่ากลัวนั้นแรงกดดันจากการเคลื่อนไหวที่ระเบิดออกมาทำให้ทุกคนถึงกับต้องกั้นหายใจตัวเอง ทุกคนต่างเงยหน้ามองร่างของมู่เฉินใบหน้ารอเรานั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและรังสีสังหาร สายตาเย็นชามองจีเฉียนพร้อมกับดวงตาแดงก่ำ เอาผลลัพธ์ก่อนหน้ามารบล้างให้หมดตอนนี้ถึงเวลาจะจบทุกสิ่งลงแล้วสายตาจีเฉียนนั้นก็มองมู่เฉิน ดูเหมือนสิ่งที่ข้าทำในกระจกเลือกเฟ้นดันมอบโชคให้แกแทนสินะ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ตอนนี้เห็นชัดว่ามู่เฉินได้รับโชคจากการติดอยู่ในกระจกเลือกเฟ้น ด้วยเหตุนี้พลังที่มีจึงก้าวกระโดดบรรลุภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้นสามมิหนำซ้ำยังสร้างจื้อจุนไห่ขึ้นมาได้สามารถเสนอหน้าขึ้นมาเทียบเท่ากับเขาในตอนนี้มู่เฉินก็ไม่คิดจะตอบคำพูดเหล่านั้นเขาแค่ปลดปล่อยความเยือกเย็นเท่านั้น แต่ก็ดีที่แกไม่ทำให้ข้าผิดหวังไม่งั้นความกังวลใจที่มีต่อแกคงจะเป็นเรื่องตลกแน่แสงศักดิ์สิทธิ์มากมายเริ่มรวมตัวกันถักทอกลายเป็นหอกยาวงดงามรูปทรงของหอกเล่มนี้ดูประหลาดมีปีกคู่หนึ่งสยายออกมาดูราวกับปีกของภูตก็มีปานแสงโชติช่วงแผ่ออกมาพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลัง หอกเทวทูต ไถช้างเนี่ยมองหอกในมือจี้เฉียนนั้น สำนักศึกษาเซิงมือเติบนักให้ได้แม้กระทั่งอาวุธภพสวรรค์ขั้นต่ำของสำนักกับจี้เฉียน ฮ่าฮ่าจี้เฉียนแสดงผลงานโดดเด่นในสำนักและสร้างคุณูปการทางสำนักจึงมอบหอกเทวทูตให้กับเขา ทว่าแม้หอกเทวทูตจะน่ากลัวแต่เมื่อเทียบกับเสาปีศาจของมู่เฉินแล้วก็ด้อยกว่ากันเล็กน้อย ดูเหมือนสำนักศึกษาเป่ยชางจะใช้ความพยายามมากเหมือนกันนะเขาไม่เชื่อเด็ดขาดว่าเสาปีศาจราชันพระสุเมนจะเป็นสิ่งที่มู่เฉินได้มาเองนี่ต้องเป็นอาวุธที่สำนักศึกษาเป่ยชางมอบให้ ไถชางเองก็หัวเราะและไม่ได้พูดอะไรอีกเขามองไปยังจอมยุทธทั้งสองนั้นบรรยากาศตรงพื้นที่นั้นมีความเป็นศัตรูกันชัดเจนทุกคนก็มองไปบนท้องฟ้านั้นด้วยสายตาตื่นเต้นจอมยุทธทั้งสองตรงหน้าพวกเขายืนอยู่บนยอดสุดของสำนักศึกษาทุกรุ่น การประจันหน้ากันทั้งสองนั้นจะเป็นการประลองเพื่อชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศและยังเป็นการประลองที่เจิดจรัสที่สุดในศึกเบญจภาคีครั้งนี้และภายใต้การจ้องมองมาจีเฉียนก็กำหอกยาวไว้แน่น ต่อมาสายตาก็ระเบิดไอเยือกเย็นร่างของเขากระตุกหายไปจากจุดนั้น แต่ทันทีที่ฝ่ายหายไปแล้ว ตัวมู่เฉินก็เหวี่ยงหมัดออกไปไม่คิดลังเลอีก สายฟ้าสีดำพุ่งผ่าน ขณะผสมประสานกับคลื่นหลิงกว้างใหญ่ ราวกับมังกรพิโรธพลังลุกลานเบื้องหลังหมัดนี้ทำให้แม้แต่จอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางจิตวิญญาณขั้นสาม ยังต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ในช่องว่างมิติ หอกยาวก็พุ่งทะลุออกมาพร้อมแสงศักดิ์สิทธิ์แสงที่ครอบงำท้ายแม้แต่บริเวณนั้นยังเกิดอาการบิดเบี้ยว หอกยาวกวาดออกมา ปลายหอกเสือกแทงปะทะกับหมัดที่ปกคลุมด้วยสายฟ้าอย่างรวดเร็ว เสียงโลหะกระทบกัน พายุที่น่ากลัวกวาดออกมาแผ่กระจายเป็นชั้นของคลื่นที่ดูด้วยตาเปล่าได้ ร่างมูเฉินก็ไม่ได้เคลื่อนไหว เขามองไปข้างหน้าตรงมิติที่บิดเบี้ยวนั้น แต่ร่างจีเฉียนกลับไม่ปรากฏมีเพียงหอกยาวที่เจาะทะลุออกมา การลองเชิงแบบไร้ประโยชน์แบบนี้ยังมีประโยชน์อะไรอีก มูเฉินก็ไม่ได้สนใจเขาเพียงเหวี่ยงหมัดออกไปเท่านั้น หมัดนั้นราวกับสายฟ้ากระหน่ำใส่มิติด้วยความรวดเร็ว สายฟ้าระเบิดในความว่างเปล่าร่างหนึ่งกระเด็นออกไปกระเด็นไปหลายก้าวทุกคนก็มองไปยังจีเฉียน ที่ตอนนี้มีสีหน้าแปลกไป จีเฉียนนั้นมีสายตาที่เยือกเย็นก่อนที่จะวาดตาประทับมิติเบื้องหลังก็บิดเบี้ยวแสงมากมายระเบิดจากจุดจื้อจุนไห่อัดแน่นด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็ปลดปล่อยแสงยิงออกมาจำนวนมาก คัมภีร์แสงศักดิ์สิทธิ์คุกแห่งเทวทูต เสียงนั้นดังขึ้น แสงศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนก็รวมตัวกันกลายร่างเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์นับร้อยนับพันรูปร่างของมนุษย์เหล่านั้นไม่ชัดเจน แต่ทั้งหมดมีปีกคู่หนึ่งอยู่ด้านหลัง ร่างแสงทุกร่างปลดปล่อยคลื่นลิงที่น่ากลัว ไม่ด้อยไปกว่าจอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางจิตวิญญาณมาแล้ว ผู้คนที่อยู่รอบลานประลองเองตกใจจีเฉียนน่ากลัวมากสามารถฝึกฝนกระบวนท่าเส้นชูสิ่งที่เขาทำได้ไม่ต่างจากการหว่านเมล็ดให้กับทหาร เพียงกระบวนท่าเดียวก็เผยเห็นถึงความแตกต่างระหว่างจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนกับภัยบัติทางจิตวิญญาณ ช่องว่างนี้ ไม่ใช่ธรรมดาและไม่สามารถเติมเต็มได้ง่ายๆ ถ้าไม่ใช่ว่ามู่เฉินสร้างจุดจื้อจุนไห่ได้เหมือนกันเขาคงไม่สามารถสู้กับจีเฉียนได้แน่ฆ่ามันสายตาจีเฉียนเยือกเย็นหอกในมือนั้นเริ่มสั่น ร่างแสงเหล่านั้นก็บุกโจมตีไปหามู่เฉิน พร้อมกับหอกเทวทูตโจมตีไปยังจุดตายของมู่เฉินใส่หัวไปซะ อีกฝ่ายกลับมีดวงตาเยือกเย็นเขากระทืบเท้าทีหนึ่งแสงสีแดงนั้นปรากฏจากจุดจื้อจุนไห่พุ่งออกไปหาเราเทวทูต ทันทีที่พลังทั้งสองปะทะกัน รอยยิ้มปรากฏบนมุมปากจีเฉียนสุสานเทวทูต เสียงระเบิดดังเหล่าเทวทูตต่างระเบิด กายลากเป็นเฮอริเคนขนาดยักษ์ปิดล้อมมู่เฉินเอาไว้ พายุนี้มีขนาดใหญ่มากทำให้เกิดรอยร้าวไปทั่วลานประลอง ความปั่นป่วนที่น่ากลัวทำให้ผู้คนมีใบหน้าเปลี่ยนไป เป็นเรื่องยากยิ่งที่จะเห็นการประลองระดับนี้ในศึกเบญจภาคีปีก่อนๆได้พายุเหล่านั้นสร้างความหายนะอย่างรุนแรงทุกคนต่างจ้องมอง และภายใต้การโจมตีนั่นเองแม้แต่ตัวมู่เฉินเองยังลำบากในการจัดการ พายุแสงดังกล่าวค่อยๆสลายไปภายใต้สายตาทุกคน จากนั้นเสียงอื้ออึงเนี่ยดังขึ้นเพราะพวกเขากำลังตกใจแม้แต่จีเฉียนเองก็เช่นเดียวกัน พายุหายไปแล้ว ยังคงมองเห็นร่างคนหนึ่งซึ่งก็คือมู่เฉินนั่นเองปรากฏตัวเสื้อผ้าท่อนบนฉีกขาดพร้อมกับสายฟ้าแล่นไปทั่วลวดลายสายฟ้าทั้งเก้านั้นปรากฏบนแผ่นอกเสียงคำรามดังขึ้นนอกจากเสื้อผ้าที่ขาดแล้ว ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใดๆบนร่างมู่เฉินเลยราวกับว่าการโจมตีกระบวนท่าเมื่อครู่ไม่เป็นอันตรายต่อเขาแม้แต่น้อยเป็นพลังกายที่น่ากลัวเหลือเกิน บางคนพูดออกมา ชายหนุ่มที่เปลือยท่อนแขนนั้นผิวเขามีสีเงิน แม้ร่างกายนั้นจะไม่ได้กำยำสมชายชาตรีแต่ร่างนี้กลับทำให้คนอื่นรู้สึกว่าสามารถเขย่าฟ้าให้ร่วงหล่นสามารถถล่มโลกให้สลาย ดวงตาทั้งคู่มู่เฉินนั้นปรากฏแสง แม้รัศมีร้ายกาจทรงพลังในร่างยังไม่อาจควบคุมสายฟ้าได้ เขาค่อยๆกำหมัด ดวงตามองจี้เฉียนราวกับเทพเซียนก้มมองมดปวก ถ้าการโจมตีของแกมีแค่นี้งั้นก็ถึงตาข้าบ้างแล้วคำพูดนี้แม้จะดูเรียบง่ายแต่มาพร้อมกับเสียงคำรามเสียงที่สะท้อนดังไปทั่วพร้อมกับคลื่นหลิงระหว่างฟ้าดิน เมื่อคำพูดสุดท้ายมู่เฉินจบ บางคนรู้สึกว่าท้องฟ้ามืดลง จากนั้นก็ต้องตกใจ เมื่อเมฆฟ้าคะนองปรากฏขึ้นมา เมฆเหล่านั้นกำลังเขมือบพื้นที่ในรัศมีพันจังเมฆฟ้าคะนองสีดำนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าหายใจแรงเลยสายฟ้าสีเงินส่องประกายราวกับมังกรสายฟ้าเคลื่อนไหวปลดปล่อยแรงกดดันมหาศาลออกมา เมฆฟ้าคะนองเคลื่อนตัว สายฟ้าขนาดใหญ่ก็พาลงมาทว่าทิศทางที่ซัดไปนั้นไม่ใช่จี้เฉียนแต่โจมตีไปทางมู่เฉินแทน สายฟ้าโดนตัวของมู่เฉินแต่ไม่มีสายฟ้าไหลออกมาพวกมันถูกดูดซับโดยร่างกายนั้นสายฟ้าสีดำเริ่มแข็งตัวบนผิวกายของมู่เฉินเพียงไม่กี่อึดใจชั้นเกาะสายฟ้าสีดำที่ดุร้ายก็ปรากฏออกมา ภายใต้เกาะสายฟ้านั้นร่างมู่เฉินเหมือนขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นยักษ์สายฟ้า ความผันผวนที่ปล่อยออกมาน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมกระบวนท่าเดียวก็เพียงพอจัดการแกได้แล้ว ภายใต้ชุดเกราะ ดวงตามู่เฉินมองจี้เฉียนเสียงคำรามดังขึ้นมู่เฉินก้าวออกไป ต่อมาก็ปรากฏตัวเหนือจี้เฉียน หมัดนั้นถูกปล่อยออกไป หมัดนี้ไม่พิสดารธรรมดามากแต่เปี่ยมด้วยพลังรุนแรงบริสุทธิ์ตอนนี้เองสายฟ้าในพายุนั้นก็เริ่มสั่น คือหลิงก็เชี่ยวกาดพุ่งออกมาจากจุดจื้อจุนไห่สีแดงไหลบ่าไปที่แขนมู่เฉิน กายาเทพสายฟ้าเก้าโคจร พลังจากจื้อจุนไห่รวมตัวกันที่หมัดนั้น มิติเริ่มแตก หมัดนั้นทำให้สีหน้าจีเฉียนยังเปลี่ยนไป แม้แต่อาจารย์ใหญ่หลายสำนักยังมีใบหน้าเคร่งขรึม เนื่องจากหมัดของมู่เฉินประกอบไปด้วยพลังเทียบเท่ากับอำนาจของจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนของแท้ทีเดียว ชั้นฟ้ากับชั้นดินก็สั่นสะเทือน อำนาจของหมัดนี้ของเขานั้น เขาบ่มเพาะมานานจนถึงระดับที่แม้แต่เขาเองยังไม่คิด นี่เป็นความลงตัวอย่างสมบูรณ์ระหว่างพลังกายและคลื่นหลิง พลังทั้งสองนั้นต่างส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้มีพลังอำนาจเพียงพอจะสังหารศัตรูทุกคนที่อยู่ระดับต่ำกว่าขุมพลังจื้อจุน เผชิญหน้ากับหมัดจากมู่เฉิน แม้แต่จีเฉียนยังมีสีหน้าเปลี่ยนไป เกิดอาการหวาดระแวง รอยแตกเริ่มปรากฏในมิตินั้น ดูราวกับแก้วแตก กำปั้นสายฟ้านั้นพุ่งออกไปด้วยความน่ากลัว ปรากฏต่อหน้าจีเฉียน จีเฉียนเองก็กัดฟันวาดกระบวนท่าทั้งสองมือ แสงศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนหลั่งไหลจากจุดจื้อจุนไห่ แปรเปลี่ยนด้วยความรวดเร็ว เพียงไม่กี่อึดใจ โล่แสงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏออกมา โล่เทวทูต โล่นี้มีรูปลักษณ์เรียบง่าย ไม่มีการตกแต่ง มีเพียงปีกเทวทูตคู่หนึ่ง ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ราวกับสามารถต่อต้านแรงปะทะจากทั้งโลกได้ เมื่อต้องเจอกับพลังอันสมบูรณ์แบบจากหมัดของมู่เฉิน จีเฉียนก็แสดงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในการป้องกันออกมา เมื่อโล่เทวทูตก่อตัว หมัดของมู่เฉินก็ชนดังสนั่นหวั่นไหว ทั้งสองฝ่ายปะทะกันราวกับอุกกาบาตพุ่งชนโลก และจังหวะนั้นเอง สวรรค์และโลกก็เหมือนจะหยุดนิ่ง ตามด้วยเสียงระเบิดที่น่าตกใจ คลื่นความผันผวนที่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าปรากฏออกมา คลื่นพลังดังกล่าวแทบจะสามารถพลิกคว่ำฟ้าดินก็ว่าได้ สายฟ้าและแสงศักดิ์สิทธิ์กวาดออกมาจากจุดปะทะ ผู้คนนับไม่ถ้วนเองก็จ้องมองเข้าไป แต่พวกเขาก็มองไม่เห็น ก็ยังคงอยากรู้อยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้น การปะทะดังกล่าวถือเป็นการทำลายล้างโลกได้เลย และหลังจากนั้นสายฟ้าล้างผลาญกับแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ระเบิด หลังจากแรงระเบิดนั้นทุกคนต้องตกใจ เพราะมีคนคนหนึ่งกระเด็นตกลงมาจากลานประลอง สภาพน่าอนาถ ลานประลองสีทองถล่มลงมากลายเป็นหลุมยักษ์ รอยแตกกระจาย เพียงไม่กี่อึดใจ สนามประลองก็เละเทะมีแต่หินเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด คนจำนวนมากเองตกใจมากกับสิ่งที่เห็น ในศึกเบญจภาคีหลายครั้งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครเคยได้ยินว่าการแลกกระบวนท่าครั้งเดียว จะทำลายลานประลองขนาดใหญ่ได้ ใครกันที่ตกลงมา ทันใดนั้นความสนใจทั้งหมดนั้น ก็หันไปยังคนที่ถูกซัดออกมา เพราะคนคนนี้ต้องเสียเปรียบแน่ ถึงอาจจะชี้ผลลัพธ์การต่อสู้ได้เลย และในที่สุดคลื่นพลังที่อาละวาดอยู่บนท้องฟ้า ก็สลายหายไปแล้ว สายตาทุกคนเริ่มพุ่งไป ท้องฟ้ากระจ่างเงาคนคนหนึ่งปรากฏต่อทุกคน ร่างนั้นสวมชุดเกราะสายฟ้าทว่าตอนนี้เกราะสายฟ้าทรงพลังส่วนใหญ่ถูกทำลาย นั่นมู่เฉิน คนจำนวนมากเนี่ยจ้องมองไปแม้ร่างนี้ยังคงปกคลุมด้วยเกราะสายฟ้าแต่ทุกคนจดจำท่าทางคุ้นเคยได้ดีเสียงโห่ร้องก็ดังมาจากฝั่งของสำนักศึกษาเป่ยชางแต่ละคนตื่นเต้นมาก พี่ใหญ่มู่เฉินชนะแล้วยูซีเองก็กระโดดตัวหยงเลยเจ้านั่นน่ากลัวจริงๆซูริงเอ๋อเองก็หน้าแดงพร้อมกับความดีใจ ที่มุมหนึ่งของลานประลองรัวรีเหวินชิงเฉียนเองก็เงยหน้าขึ้นพวกเขารู้สึกว่าราวกับภาระถูกยกออกไปแล้วสายตารัวรีเต็มเปี่ยมด้วยแววปิติและภาคภูมิใจอารมณ์แบบนี้ขนาดตอนที่นางเอาชนะจีเฉียนได้ยังไม่มีเลยส่วนดวงตาเหวินชิงเฉียนเองมีอารมณ์ซับซ้อนผสมระหว่างความนับถือกับความหัวรั้นของนางเองบนท้องฟ้าเราอาจารย์ใหญ่หลากหลายสำนักมองภาพนี้แม้จะมีสีหน้าแตกต่างกันแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา อาจารย์ใหญ่ห้ายอดสำนักตกอยู่ในความเงียบมีเพียงเทียนเซิงที่กำหมัดแน่นใต้แขนเสื้อยังควบคุมไม่ได้ รอยยิ้มประดับบนใบหน้านั้นเริ่มหายไป เสียงสั่นสะเทือนดังไปทั่วมิติ ล่างบนท้องฟ้าเริ่มสั่น เกาะที่บนล่างก็เริ่มหลุดล่วง ในที่สุดมู่เฉินปรากฏตัวอย่างชัดเจนเขาค่อยๆก้มลงมองหมัดของตัวเองพื้นผิวกำปั้นโชกไปด้วยเลือดเนื่องจากการป้องกันขั้นสุดยอดของจี้เฉียนนั้นทรงพลังมากอีกทั้งยังสะท้อนพลังบางส่วนกลับมาหากไม่ใช่เพราะกายาเทพสายฟ้าก้าวโคจรแล้วก็เพียงแค่แรงสะท้อนกลับของพลังนั้นก็ทำให้แขนเขาป่นกลายเป็นฝุ่นได้ตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาสนใจแต่สิ่งที่อยู่บนลานประลองนั้น หมัดเมื่อก่อนหน้าทำให้จีเฉียนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่รู้ทำไมเขากลับรู้สึกว่าไม่สบายใจเลย จังหวะนั้นเองเสียงหัวร้องก็เงียบลง สายตาทุกคนมองไปยังลานประลองนั้นหากจีเฉียนยังไม่ปรากฏตัวก็จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดการชิงตำแหน่งผู้ชนะ ทั่วทั้งบริเวณเริ่มกลับสู่ความเงียบมู่เฉินเองก็ยืนอยู่บนท้องฟ้าสายตานั้นวูบวาบทันใดนั้นเขาก็กำหมัดเสาปีศาจราชันพระสุเมรุนั้นมาพร้อมกับพลังเกี้ยวกาด กดไปที่ลานประลองนั้น ลานประลองก็พังลงไปอีก เสาปีศาจก็ยังคงพุ่งออกไปอย่างไร้ความปราณีตอกอย่างกับเสาเข็มชิ้นส่วนลานประลองสีทองเริ่มสลายกลายเป็นฝุ่น การเคลื่อนไหวที่เด็ดขาดและโหดร้ายของมู่เฉินทำให้เปลือกตาหลายๆคนกระตุกนี่เหมือนกับกำลังฟาดใส่หมาจนตอกชัดๆทว่าตัวมู่เฉินไม่ได้สนใจ หลังจากเสานั้นทุบไปแล้ว เขาก็จ้องมองไปอีก คือหลิงก็กระจายออกมาเขาพุ่งลงไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมสายฟ้าสภาพมู่เฉินเตรียมสู้อีกครั้งทำให้ศิษย์นับไม่ถ้วนตกใจ แต่เมื่อฟื้นสติได้ก็ตกใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อมองไปยังพื้นลานประลองสีทองที่ยุบตัวลง หรือว่าจีเฉียนยังมีแรงต่อสู้อีกทันใดนั้นเสียงกัปปนาตก็ระเบิดขึ้นมาจากลานประลองสีทองแม้แต่เสาปีศาจที่ตั้งตระหง่านนั้นยังสั่น แรงสั่นทวีความรุนแรงมากขึ้น จากนั้นเสาปีศาจก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตรงไปหามู่เฉิน มู่เฉินเห็นแบบนั้นก็ปรากฏตัวบนเหนือเสาปีศาจในพริบตา เมื่อเท้ากระแทกก็หยุดเสาปีศาจไว้ได้ เขาจ้องมองที่หลุมนั้นด้วยความตื่นระวัง สายตาทุกคนรวมกันที่จุดนั้น พวกเขาแทบจะกั้นหายใจแล้ว หัวใจทุกคนแทบจะกระดอนออกมาแล้ว ในหลุมไร้ก้น แสงสีม่วงนั้นปรากฏออกมา จากนั้นทุกคนเห็นร่างร่างหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นมา เมื่อร่างนั้นปรากฏ เสียงตกใจอีกครั้งจึงดังขึ้น ดูจากรูปลักษณ์แล้วยอมเป็นจีเฉียนแน่ แต่ตัวเขาตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิมแล้ว ผิวกายนั้นเป็นสีม่วง บนผิวนั้นมีลวดลายแสงสีม่วงลึกลับ ดวงตาทั้งคู่กลายเป็นสีม่วงเหมือนกัน ดวงตานั้นมีความดุร้ายที่เหมือนกับสัตว์อสูร ปีกเหยี่ยวสีม่วงคู่หนึ่งปรากฏ ทำให้มิตินั้นถึงกับบิดเบี้ยวขึ้นมา จีเฉียนก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับจ้องมองมู่เฉินด้วยดวงตาประหนึ่งจ้องมองมด ม่านตาของมู่เฉินก็มองจีเฉียน ตอนนี้อีกฝ่ายให้ความรู้สึกแปลกมาก เทียบกับก่อนหน้า ช่างแตกต่างโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้น ตัวเขารู้สึกถึงอันตรายที่ปรากฏจากร่างนี้ ทำให้เขารู้สึกในเจ็บปวดผิวหนัง หวนชิงเฉียนกับรั่วรี่เองก็มองจีเฉียนเหมือนกัน ชัดว่าต่างรู้สึกได้ สีหน้าของเราอาจารย์ใหญ่ก็เปลี่ยนไป ขณะมองจีเฉียนด้วยความประหลาดใจ เทียนเซิงและอีกสี่คนเองก็มีดวงตาเปลี่ยนไป จีเฉียนคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ หลิงซีนั้นพูดขึ้น พี่หลิงซี เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหมอนั่นกันแน่เจ้าคะ จู่ๆเขาให้ความรู้สึกน่ากลัวขึ้นมา เยี่ยซุนเอ๋อเองก็มีประสาทสัมผัสที่ดีเหมือนกัน หลิงซีไม่ได้ตอบ เพียงแค่มองไปยังจีเฉียนเท่านั้น และภายใต้ความสนใจเหล่านั้น จีเฉียนค่อยๆยิ้ม พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัวมากๆ เขากระทืบเท้าทีหนึ่ง พลังปรากฏออกมา ทุกคนเห็นลานประลองสีทองนั้น สลายกลายเป็นฝุ่น จังหวะนั้นเอง เสียงเหยี่ยวนั้นดังสะท้อนไปทั่ว ทุกคนเห็นเหยี่ยวสีม่วงขนาดใหญ่ ค่อยๆปรากฏเบื้องหลังจี้เฉียน สิ่งมีชีวิตตัวนั้น มีร่างกายเป็นเหยี่ยว ส่วนหัวเป็นมังกร ความน่ากลัวคือคลื่นพลัง สายตาทุกคนนั้นปรากฏความหวาดกลัว เนื่องจากรู้สึกได้ว่าเหยี่ยวยักษ์ที่เบื้องหลังจี้เฉียน ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นร่างแท้จริง สิ่งที่จีเฉียนครอบครอง ไม่ใช่ลูกแก้ววิญญาณเหยี่ยวมังกรฟ้าโบราณ แต่เป็นร่างจริงตั้งหาก โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ